ชาวราศีกุมภ์ฮะเป็นหนึ่งใน2ราศีฮะที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะเรียกว่ามีเรื่องดีๆที่ใจฟูนะฮะขึ้นมาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องมีแต่เรื่องแรงๆเรื่องร้ายๆนะฮะเรื่องดีๆก็มีนะฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับดวงชะตาตั้งแต่วันที่8นะฮะถึงวันที่14ฮะเพื่อนๆก็7-8นี่วันจันทคราสนะฮะวันที่มีคราสนี่มันเป็นวันหรือเป็นสัปดาห์ที่มักจะมีอะไรที่มันพลิกแพลงหรือว่าพลิกผันหรือตื่นเต้นเป็นพิเศษนะฮะแปลว่าสัปดาห์นี้เพื่อนๆเตรียมตัวนิดนึงครับว่า เรื่องแรกครับตอนนี้ดาวเสาร์นะฮะมันดาวแห่งภาระนะฮะโคจรมาทับนะครับพอดาวเสาร์ทับใครทีไรปุ๊บมักจะมีภาระเพิ่มนะฮะหรือมีอะไรที่แบบไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับจากนั้นบางทีอาจจะมีงานที่พลิกโผนะฮะงานที่อยู่ก็มีเสริมเพิ่มเข้ามาหรือมีคำสั่งด่วนนะฮะบางทีมีเหตุปัจจัยให้ต้องทำต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้หรือคนโยนงานบางอย่างมาให้นะฮะก็เรียกว่าสามารถทำได้นะถ้าทำได้ดีนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้นะครับมันจะเจอภาระหลายเรื่องพร้อมๆกันนะฮะงานประจำก็ต้องทำงานพิเศษก็มา งานที่บางทีเราอยากทำส่วนตัวพิเศษฮะก็ต้องทำด้วยนะครับฉะนั้นจังหวะดาวมันก็เรียกว่ามีแต่ภาระที่ต้องทำในแต่ละวันหรือตลอดสัปดาห์มากเป็นพิเศษนะฮะนี่คือจังหวะเรื่องของดาวที่ เพิ่มหน้าที่ความรับผิดชอบไปกันนะฮะแต่ว่าเราทำได้ดีนะครับต้องบอกว่า ดาวอาทิตย์ดาวพุธเล็ง มันเป็นดาวแห่งไอเดียปัญญาและการแก้ปัญหานะครับและดาวอาทิตย์โคจรเด่นก็เรียกชื่อเสียงนะครับแกบอกว่ามีชื่อเสียงจากการแก้ปัญหา มีชื่อเสียงจากการเจรจาดาวพุธเจรจามีชื่อเสียงจากการ ทำเรื่องสำคัญสำคัญสำเร็จนะฮะคือมันมีเรื่องดีอะแต่ว่ามันมักจะมีเรื่องวุ่นๆก่อนหรือชีวิตมักจะพลิกผันผันผวนก่อนนะฮะแล้วค่อยแก้ค่อยเคลียร์ได้ที่หลังนะครับนี่คือจังหวะดาวที่จะพบเจอนะฮะแล้วประการต่อมาครับดาวราหูนะฮะโคจรเล็งดาวพุธนะฮะมันคือความไม่แน่นอนของการพูดคุยนะครับแสดงว่าต้องระมัดระวังคนแบบผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดผิดวาจาบางทีเราอาจจะตั้งใจครับอยากจะทำอะไรส่วนตัวพิเศษนะฮะหรือคุยอะไรกับใครเป็นพิเศษแล้วอยู่ๆก็รับปากปุ๊บนะครับไม่ทำตามที่พูดนะฮะกลายเป็นว่าโอ้ คุยอยู่นะครับ แล้วก็มาพลิกเปลี่ยนแปลงนะฮะ ไปซะอย่างนั้นนะครับคือบางทีนัดแล้วไม่มาเจอคนที่พูดคุยนะฮะแล้ว สับปรับนะครับอันนี้คือต้องระวังมีคนแบบรับปากนะฮะแล้วไม่ทำตามที่พูดนะครับนี่คือสิ่งที่จะพบเจอนะครับทีนี้ครับจังหวะดาวอย่างครับเรื่องของการเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกนะฮะจริงๆมันจะมีอุปสรรคก่อนหรือมีปัญหาก่อนหรือมีคนผิดนัดผิดสัญญาก่อนนะผิดวาจาแล้วค่อย แก้เกมเนี่ยนะครับโอ้โหปัญหามาก่อนเสมอเลยนะฮะอะไรที่มันไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นนะครับจังหวะดาวอย่างครับในช่วงนี้คือเรื่องของถ้าใครนะครับช่วงนี้ ซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนนะฮะระวังนะครับซื้อของบางทีได้ของที่มีตำหนินะครับบางทีเราไม่คิดว่าจะต้องเหมือนกับเราสั่งของไปนะฮะแล้วได้ของที่ไม่ครบถ้วนบ้างนะฮะหรือซื้อของแล้วได้ของที่มันไม่ตรงสเปคนะฮะฉะนั้นอันนี้คือปัญหานะเพราะว่าเราก็เสียความรู้สึกบางที เราสั่งของอะไรไปเพื่อจำเป็นต้องใช้ด่วนนะครับแล้วอยู่ของนั้นนะหรือสินค้านั้นหรือมีคนมาส่งแบบผิดสเปคนะฮะมันก็เนี่ยฮะหงุดหงิดถูกไหมฮะมันไม่ทันนะมันยุ่งนะครับคือเราไม่ได้กลัวของผิดสเปคเพียงแต่ว่าบางทีเราเร่งนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นฮะคือความไม่แน่นอนแสดงว่าช่วงสัปดาห์นี้ครับ ทางแก้คือทำอะไรก็ได้ให้มันแน่นอนนะฮะอะไรที่มันชัวร์อะไรที่ไม่แน่นอนหรือเลือกร้านที่มันชัวร์หรือเลือกคนใช้นะครับหรือคนใช้งานนะครับที่ค่อนข้างจะ มือเรียกว่าไว้ใจได้นะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับชวดาวนะครับในช่วงนี้อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระมัดระวังครับคือเรื่องของ ค่าใช้จ่ายนะฮะค่าใช้จ่ายสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายที่อยู่ๆก็โผล่เข้ามาก็มีนะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายที่บางครั้งเราอาจจะไม่คาดคิดนะครับของบางอย่างเสียหายพังหรืออย่างนึงคือคนในบ้านจำเป็นต้องใช้เงินเพิ่มก็กลายเป็นว่าช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้าวของเครื่องใช้ต้องซ่อมต้องซื้อใหม่นะช่วงนี้คือมันก็จะมีเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาครับข้อดีคือ เรายังสามารถจะเคลียร์หรือแก้หรือซ่อมหรือซื้อใหม่ก็ได้นะครับหรือว่าไปเคลมก็ได้ทันเวลานะครับ นี่คือสิ่งที่จะเป็นปัญหาสังเกตไหมฮะทุกๆเรื่องเนี่ยมันคือการสื่อสารมันคือ การตัดสินใจนะฮะที่รีบเร่งหรือว่าไปเจอร้านเจอคนที่เอาแน่นอนไม่ได้นะฮะหรือเจอคนที่คุยกับเราแล้วผู้อย่างทำอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ข้อดีนะครับในช่วงนี้คนราศีกุมก็มีดังนี้ครับเรื่องแรกคือเรื่องของความรักช่วงนี้ดวงแฟนยังพอเสริมหรือว่าพอช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้เราได้นะครับเรื่องที่2ฮะคือเรื่องของการผู้ใหญ่เมตตานะฮะช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่ท่านยังเมตตานะฮะบางทีพูดคุยอะไรก็ตามท่านยังช่วยเหลือดูแลเมตตาหรือช่วยแก้ปัญหาช่วยเป็นที่พึ่งทางใจหรือมาช่วยมาลงมาดูนะครับบางเรื่องได้แปลว่าพอจะปรึกษาหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่คนที่เรารักเคารพศรัทธาได้นะฮะและจังหวะดาวครับในช่วงนี้มุมดาวอย่างที่เห็นแล้วก็เด่นชัดคือมีโชคฟุกๆนะครับนั่นก็ดีนะโชคลาภเป็นเรื่องของเงินทองก็ได้โชคลาภเป็นเรื่องของ ทรัพย์สินนะฮะบางทีได้ของบางอย่างหรือมีคนมอบของในพิเศษพิเศษให้ก็โอเคประสบความสำเร็จครับในเรื่องของการได้นะฮะเห็นไหมเรื่องวุ่นๆก็มีส่วนเข้านะฮะ แต่เรื่องได้เรื่องพิเศษ เรื่องคนช่วยเหลือคนเมตตาก็ยังมีนะฮะแล้วก็ยังมีโอกาสอีกอย่างคือเรียกว่ามีโอกาสได้เงินพิเศษนะครับหรือว่า ซื้อของในของที่ดีราคาที่แบบพึงพอใจก็มีนะฮะ เรียกว่าเลือกร้านดีๆแล้วกันนะฮะ ถ้าแบบเห็นถูกอย่างเดียวนะเห็นโอ้ที่ร้านนี้ถูกที่สุดนะฮะ เนี่ยมักจะเสียนะครับมักจะได้อะไรที่ไม่ค่อยโอเคแต่ถ้าตรวจสอบเช็คดีๆหรือว่าราคาสูงนิดนึงนะฮะมักจะได้ของดีแล้วราคาที่แบบพึงพอใจด้วยนะฮะโอเคนะครับฉะนั้นมันต้องแบบละเอียดนะฮะคือผมเน้นว่าละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษครับในช่วงสัปดาห์นี้ฮะประการต่อมาครับพื้นดวงครับในเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะฮะช่วงนี้ระวังป่วยไข้ไม่สบายนะครับช่วงนี้สัปดาห์นี้ระวังเรื่องของตัวเองป่วยหรือคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องดูแลพิเศษนะครับเพราะว่าช่วงนี้ดาวอังคารโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะนะครับระวังป่วยไข้ไม่สบายหรือคนในครอบครัว ป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับรถเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับน้ำมันหรือว่าผมเรียกว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ การเดินทางนะครับช่วงนี้อยู่มีการเดินทางปุบปับฉับพลันนะฮะมีนัดหมายการนัดหมายไปนู่นไปนี่ไม่นั่นครับก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆได้นะครับนี่คือ เผื่อเวลานะครับในการที่จะไปไหนมาไหนนะครับแล้วก็ประการต่อมาอันเนี้ยคือเป็นเรื่องเด่นคือช่วงนี้มันมีความเฮงนะฮะเก่งสู้เฮงไม่ได้เลยครับฉะนั้นมันมีความเฮงคือบางทีนะฮะ เรามักจะได้อะไรที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหรือถ้ามีปัญหาอะไรที่หนักใจนะครับอยู่ๆก็แก้ได้อยู่ๆก็ ทำได้สำเร็จเฉยเลยนะครับบางอย่างมันเจอทางตันเมื่อไหร่เพื่อนๆครับรู้เลยนะฮะว่าช่วงจากนี้ไปถ้าเจออะไรที่เป็นทางตันอยู่ๆมันจะแก้เคลียร์จัดการได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ต้องกลัวเจอทางตันแต่สิ่งที่กลัวคือระหว่างที่เจอปัญหาแล้วเราเครียดกังวลสติแตกแล้วก็ ไม่รู้ทำไงอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าบางทีพานนะครับเพราะฉะนั้นถ้าควบคุมอารมณ์ได้ค่อยๆแก้ทีละเรื่องและดวงชะตามันมี ทางออกในนาทีสุดท้ายเสมอนะครับผมก็เลยบอกเพื่อนๆก็ไม่ต้องกังวลนักนะครับเพราะว่าเราเห็นจุดเด่นแล้วดูเหมือนเราดูหนัง แล้วรู้ตอนจบนะฮะว่าโอเคจบสวย happy ending เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวนักนะไม่ต้องกลัวเลยนักนะครับแล้วก็อีกอย่างครับช่วงนี้ดวงผู้ใหญ่เมตตาบางทีเพื่อนๆครับท่านอาจจะให้โอกาสและบางอย่างกับเรานะฮะในช่วงนี้ครับ บางทีเอามอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบที่สร้างชื่อเราเนี่ยโอเคก็เด่นหรือบางทีเรียกว่ามีคนให้ของขวัญของรางวัลของอะไรพิเศษก็เด่นหรือบางทีเรา สามารถจะไปเคลียร์ไปแก้ปัญหาทั้งของตัวเองหรือของคนอื่นหรือของคนในครอบครัวที่เขามีปัญหาวานให้เราไปช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาแล้วก็ปวดหัวหน่อยเพราะว่าเราต้องไปแก้ปัญหาของคนอื่นแต่สุดท้ายก็แก้ได้แก้สำเร็จก็เด่นนะฮะและเรื่องสุดท้ายครับ ในเรื่องดีๆนะฮะในช่วงนี้ ผมเรียกว่าอยู่ๆนะครับ มันมีโอกาสใหม่ๆนะครับหรือมีช่องทางการหาเงินหรือช่องทางการทำงานหรือช่องทางการหารายได้พิเศษหรือช่องทางการหางาน ที่พิเศษพิเศษเกิดขึ้นนะครับบางทีเอางานอดิเรกเอามาเริ่มเห็นเป็นเงินเป็นทอง หรือบางทีเราอาจจะมีไอเดียเก่าๆนะฮะเอามาทำเอามาใช้แล้วก็สำเร็จนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับกับดวงชะตาราศีกุมเห็นไหมฮะเรื่องที่ต้องระวังก็มีเป็นเซตของเขานะฮะ เรื่องดีๆก็มีแทรกแฝงเข้ามาชื่นใจนะครับฉะนั้นอย่าไปกลัวว่าโอ้โหสัปดาห์นี้แย่เลย บางเรื่องที่ต้องแก้หรือต้องปรับหรือต้อง ระวังแต่เรื่องดีๆโอเครับ เงินรับทรัพย์แล้วก็รับเรื่องดีๆเต็มที่เหมือนกันนะโอเคขอให้โชคดีครับ8-14นะฮะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ มดกัดคอ